ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาออกมาหาเทากันครับ
สลายครับ
หรือ ที่รู้จักกันก็คือเป็นสาหร่ายน้ำอีกชนิดหนึ่งครับเทา มันจะอยู่ในน้ำครับ เดี๋ยวเรา ไม่เก็บเอาครับ
ก็ต้นมันก็มี
โอ้อย่างนี้ก็สะอาดดีนะ
มัน น้ำมันก็บ่น่านั้นหรอก มันลอย
มันจะอยู่ใต้น้ำแต่นะเว้ย
มันอยู่กลางๆน้ำเนี่ยถ้ามีสาวมือ
กลางๆน้ำมันจะลอยนะ อันนี้เขาเพิ่งสูบน้ำใส่เนาะ
มัน น้ำมันเพิ่งนั้นนะบอก
ปล่อยน้ำลงมา นี่ครับก็จะเป็นสาหร่ายน้ำชนิดหนึ่งครับ
เห็นไหมนะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปสาวอีก แล้วก็ล้างน้ำ เพราะว่ามันกำลังมันบ่ขึ้นเทียนะ
อ๋อมันจะลอยอยู่
ตอนนี้ มันอยู่ในดินอยู่
ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างอยู่มันมาทันลอยที่เนี่ย
อ๋อ แล้วข้างบนนี่กินได้ไหมเนี่ย
ได้
เนี่ยข้างบนเนี่ยนะ
แล้วมัน มันขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
ที่มันนั่นนะ ถ้าเขามันนั่นมันอีอยู่กลางๆไง
อ๋อ
ก็พอมือ มันอยู่ในต่อ
อันนี้ก็ได้ โอ้กำมือนึงนะครับผม
เดี๋ยวมันก็ได้อยู่นะ
ส่วนมากมันจะอยู่กลางๆเนี่ยนะเมื่อ
มันอยู่กลางๆเขามันขึ้นมันนี่เผาสาวนี่ติดมือยุ่งเลย
อ๋อ เนี่ยแล้วก็สาวนะโอ้ เอาสาวขึ้นมาก็สะอาดดีกันละ
เราสาวขึ้นนะ มันยังบ่ทันนั่นไงมันบ่ทันขึ้น
เนาะมันก็เอี่ยมนะ
มันยังบ่ทันขึ้น เนี่ย มัน น้ำมันตอนนั้นมันแรง
อ๋อ
<laughs> มันขึ้นมาเนี่ยรู้ว่า
อันนี้เขาเพิ่งปล่อยน้ำลงมาเนาะ
พอได้น้ำมันก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจากน้อยเนี่ยอีก2-3 มื้อนะ
จะเยอะนะ
น้ำมากวนเนี่ยเดี๋ยวเขาเบิ้ง น้ำมากวนเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยจะอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้น อ๋อมันจะลอยข้างบนส่วนน้อยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมันอีแตกเดี๋ยวมันยังบ่ทันนั้นแค่เนี้ย ได้น้ำเพิ่งได้น้ำนึง ให้มาทางนี้บ่มาเอ้า เนี่ยที่เขาไปเฮ็ดขนมขาย
ไปทำขนมอย่างเนี่ย
<laughs> ขนมไอ้นั้นเอ้าเด็กน้อยกินนะนะ สลายอ่ะ
อ๋อสาหร่ายนะ
เนี่ยแหละ
เอ้าก็ว่าเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นเด้
สลายแตะกอนเขาเลี้ยงไว้นะ
อ๋อ
เฮ้ยบ้าสลายที่เขาเห็ดขนมสลายไอ้นั่น
สลายเขาเฮ็ดขนมตั้งให้ก็รู้ละ
อ๋อมึงก็บอกไปได้นะ
ไม่รู้เขาบ่เห็นนะเขาเฮ็ดนะ
สลายเขาจะมาเห็ดที่จะแตกอย่างเงี้ย
มันก้อนเห็นบ่มันเป็นก้อนอยู่เนี่ยมันยังมาทันละลาย
โอ้ยมันตกไหม
เดี๋ยวผมลองซาวดู
เนี่ย
โอ้ยมัน
ลองซาวในน้ำดู เนี่ยครับข้างบนก็จะ
เอาเลย ไปเย็นบ่รู้ที่เนี่ยไปเย็นรู้มามันนะ
เห็นอยู่ครับ
บ่ส่วนเลยล่ะ
เนี่ยครับ
เออส่วน
ถ้าเย็นแล้วเอาเข้าเก่ง
อีหนังเย็นก็บ่รู้ที่อีลุงก็มาเนี่ย
โอ้ยผัวเขาชอบกินนะ
มาอยู่
ไปยังผมควานบ่ค่อยเจอเลยน้ำมวยควานเจอเลยข้างล่างอะ
มันแตกออกเมืองมากเลยมัน
จะเห็ นแต่ข้างบนนะครับข้างบน
เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้น
ก็สะอาดดีครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยหมูว่านี่สะอาดสะอาดดีว่ะ นี่เอา
โอ้บ่มีนั่นเนาะ เมื่อวานนี้น้ำมันบ่ไหลถึงนี้ไหม กำลังติดไม้อยู่
โอ้ เยอะเลย
เนี่ย ไปล้างน้ำดีอีกเราต้องล้างสองสามน้ำ
ไหนว่าไปก่อนไม่เห็นมีเลยคนใหม่โลกไปเลย
มันจะอยู่ตรงไหนมึงนะ
แม่ไม่เห็นมีมวย
มาทางที่ที่กูไม่ได้ไปทางพุทธเทียเมื่อวานไม่ได้ไปจกกับตะวันเดียวหนึ่งม่องเดียวเมื่อวาน เมื่อวานเอาม่องเดียว เอาตรงเนี้ย เมื่อวานน้ำบ่ไหลอย่างนี้นะ
น้ำมันบ่หลายเว้ยลงไปก็ได้แล้ว น้ำมันหลายแล้วว่ะ
เดี๋ยวถุง ไปเฮ็ด
ครับ
<laughs> หลาย
ใส่ถุงครับ นี่ถ้าไปทำกินก็ได้เยอะนะครับ
เยอะ โอ้ลาบเอาน้ำปลาใส่ปลาตำปลาโคกปลาใส่
อ๋อ
เดี๋ยววักเอ้ย
น่าอร่อยเนาะ
เฮาหาแกง มันกำลังขึ้นเยอะครับ
โอ้ยเอาถุงไม่ยากดีค่ะกล่องก็จะ
อ๋อ ซ้อนขึ้นมาเหมือนกับเห็ด
อันนี้มือเขา
ซ้อนนมจีนเนี่ยนะ
เขาต้องค่อยๆ ใจเย็นอะไรเขาเนี่ย มันก็ติดนะ
เฮ้ยสวยบ่วะ
อันนี้ก็คือ
น้ำมวย มีขี่นังเงียบ่
ก่อนหน้านี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีขี่นังเงียบ่วะ
แล้งมากครับก็ไม่มีน้ำอันนี้พอดี พอมีน้ำมาเทาก็เริ่ม
ในสระมันอยู่ในสระ
เติบโตครับ
ในทุ่งนาก็ไม่กล้าหรอก
กลัวยาเนี่ย นี่สักพักนึงก็จะแตกเต็มเลยแต่
เดี๋ยวพอกี่มื้อเนี่ยมาเอาทุกมื้อเก็บทุกมื้อเอาแตกทุกมื้อเนี่ย เขาอะ
อุ้ยมีแต่ขี้นังเงียบ่เฮ้ย
ขี้หญ้ามันก็มีแท้แล้วเอาไปเรียกเอกขี้หญ้ามันนั้นเขามันบ่อยู่กลางๆแท้ มันลอยไปอยู่ลึกๆหมดมั้ง
สีนี่ เขียวสวยแล้วครับ
มันลอยไปอยู่ตรงนี้ตรงนั้น
มึงเอายังไงวะมวย
ก็สาวเอาน้ำนี่แล้ว มันก็แชมห้าก็จับเอาเทาอะ ก็แชมกันแล้ว
ตัวเสียบหายังวะ
มันลอยไปพุ่นหมดแล้วมั้ง
บ่มีวะเฮ้ย
เมื่อวานนี้มันก้อน
มันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่บนไหนวะคือบ่เห็น
โอ้มันกระจายแล้วเนี่ยเส้นมันกระจายเนี่ย
คือบ่มาติดใหม่กูนึกว่าเป็นก้อนเป็นก้อน
ไม่ค่อยติดมือ
เมื่อวานจะเยอะกว่านี้
เมื่อวานนี้
จังหวะเขาปล่อยน้ำลงมาด้วยนะ แต่มันก็แตกไหม
เตรียมกระแทก
เนี่ยทำเป็นก้อนบ่ติดใหม่เหรอ
เถา
เนี่ยก็เห็นติดใหม่มวย
บอก
น้ำมันอย่างนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้แดงไม่ขึ้นนะได้
ที่ลอยเนี่ย นี่คือมันขึ้นมานะ
เราก็หยิบเอามันสองมือเราหยิบเนี้ยถ้ามันจะเป็นนะมันจับก้อนนี่เหรอ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวน้ำมวยจับแล้วกันเนาะ
เลิกๆบ่มีดิ นะ
แต่ส่วนมากก็จะอยู่ในน้ำ
ดูใน
เกาะอยู่ตามพงนะ
พวกอันนี้มันซอฟน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยผักเนี้ย มันซอฟอยู่ขุ่นๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้กินแล้วคุยมวย
อ้าวพี่ฉ่ำ
ไม่กินแล้ว มันเกี่ยวจังไดวะเขามาเก็บอ่ะ
บ่ได้ไปเข้าไปเบิ้งนะเสียเบิ้งรกผู้น้ามีบ่นะบ่ได้เข้าไปเบิ้งนะรกข้างล่างนะ
แล้ว
ฮะ
อย่าไม่ลง
ข้างล่างนะเบิ้งนะ เบิ้งข้างล่างเนาะ มีบ่
สระล้างไม่มีเลยล่ะ
ไปไหนมันจะอยู่จุกนี้จุกเดียวเลยได้เถาอ่ะ
มันลอยแล้วอ่ะ
น้ำลงหน้าได้ที่ไหนจับก้อนหนึ่งก้อนอยู่ต่ำ โถไปแม่ต้มน้ำปลาร้าไว้
<laughs> ต้องใส่น้ำปลาร้าดิ
ได้กิน ใจดิอ่ะ
ใส่มะเขือ
ปล่อยตะไคร้
ใส่ตะไคร้หอม
หอม ไป มันกระจายด้วยปล่อยน้ำลงมาเมื่อวานน้ำ น้ำลึกๆมันบ่อยู่มันชอบอยู่มุมๆนะ
ตามมุมสระเนาะ มุมสระ
น้ำสระน้าก็บ่ได้ลงไปเบิ่งเท่านะเนี่ย
ถ้าน้ำลึกจะบ่ค่อยอยู่เด้
ก็มีก็นะ น้ำบ่นั่นนะสระน้าก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งเท่านะนั่นก็มีก็นะ เอาหน้าไปปล่อยไว้สิกายเนี่ย นี่น้ำมันแห้งไง มันเป็นลึกๆหมดเลย ก้อนไปเลย เป็นก้อน
ช่วงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำครับท่านผู้ชมครับ หนองน้ำแล้วก็ ก่อนหน้าเป็นน้ำจะแห้งอันนี้ก็เลย ได้น้ำคลองมาก็ปล่อยน้ำลงมา
น้ำฝนกันเนี่ย น้ำเพิ่งลง น้ำฝน
ตอนแรกน้ำฝนก็ ค้างเยอะแล้วมั้ง
ทางพุทธมันมีบ่เบิ่งดู สระลูกคุณนะ
นี่หาแล้วก็เปิดน้ำเต็มแล้ว
เต็มเลย
เลยมีน้ำอีก
สระลูกนั้นน่ะ
แต่เมื่อวานมันมีน้ำเลย
เมื่อวาน บ่รู้บ่ได้ไปเบิ่งเข้าไปเบิ่ง เมื่อวานเนี่ย
ใส่ถุงครับท่านผู้ชมครับ ได้อีกหนึ่งกำมือ
เข้ากันเลย ก็ให้หมาพี่มันดูหินใช่ ลาบแป๊บๆโอ้ยเอาแล้ว มันก็น่ามีกันนะตรงนี้ มันบ่ลงลึก มันบ่อยู่นั่นหรอกมัน ที่ตรงเขียวๆนะต้นพงเพี่ยแดง ตรงต้นพงนะ เอาเป็นว่าต้องกินเด้อ <laughs> เอาแค่เอามันเด้อ <laughs> ก็สดผง <laughs> บ้า โอ้นี่ก็ลาบแล้วก็บังไงนู่น
หลานกูไม่อยากกินเสียมาให้กินด้วย ว่าตากระหลาดซอกโคร
<laughs> แต่รันเมื่อวันนะไปซีดยามานะมันมาให้กินเทาว่าหาว่าถอนยา อันเนี้ย ถ้าเขาฉีดยุบฉีดยาเขากินได้ถอน ยาถอนอย่างดี
ความเชื่อของ คนรุ่นก่อนนะเนาะเขาจะคิดว่าเทาจะท่อนยานะท่อนยาที่เอาไปฉีด
เออถอนมันถอนไง
ไป อ๋อ
เขากินนะเขากินยาแล้วมันถอนไปฉีดยากับไอ้ติงมานั่นนะมันนอนยังไงบ่ เละเลย โอ้โหลูกว่ะ
เยอะเลยก้อนใหญ่เลย
เอาไปใส่กำมัง ซื้ออีกที
ต้องค่อยๆเก็บนี่ก็คือคอยดึง พวกขี้เยื่อนะ พวก
ค่อยๆเอาอยู่เนี่ย
หญ้าใบหญ้า ก็
ให้มันติดที่ดินนั้นมันพันมันเกาะมัน
อ๋อ เกาะตาม
หญ้านี่เห็นไหม
ต้นหญ้านะ
แล้วก็ไปล้างกัน เขา น้ำแห้ง ขึ้นมานี่มันได้น้ำมันก็เป็นก้อนเลยบ่ละ
งามดีจังเลยสีเขียวสีเขียวมรกตเลย
เขียวอีแว่งเมื่อวานไปล้างกันน้ำเขาบ้านเขา คือปิดเลย แล้วเขาไปใส่กำมังเขาก็จ่ายอย่างเงี้ยจ่ายอย่างเงี้ย
อ๋อ
เส้นจะเอาไปล้างอีกที <laughs> บางทีก็เอาก็บ่หมาเอ้ยมัน เนี่ยมันกำลังอีเป็นเห็นไหมนะติดมือน้ำมันกำลังนี่คือบอกมันกำลังอีเป็น เกาะหญ้าอยู่ กับน้ำมันบ่อยู่
อ๋อได้เยอะเลยครับ รอบนี้ได้เยอะเลยครับท่านผู้ชม ก็สะอาดดีครับก็ไม่ค่อยมีเกหญ้าอะไรปนครับ
ขึ้นดิ
กำลังงามครับอย่างนี้ เนี่ยเพิ่งได้น้ำไปไม่เท่าไหร่ฮะ
โอ้
เดี๋ยวสักพักน่าจะแตกเต็มครับ น่าจะแพร่เยอะเหมือนกัน
นะ แต่ออกเนี่ยมันอีเดี๋ยวขึ้นไหม เดี๋ยว มาแตะมือนี้มืออื่นมาเบิ่งไหมเนี่ยน้ำในน้ำเนี่ย กำลังเป็นนะ
อ๋อ
เนี่ยกำลังจะเป็นนะ
อีกกี่มือมาเบิ่งไม้ได้เนี่ย
สองสามมื้อ
ก็จะเยอะนะ
น้ำมันนิ่งนะ เป็นพันน้ำเขานะอีมากวนนะ
อ๋อถ้าน้ำไหลก็บ่
น้ำเขาเนี่ยอีมากวนนะ นิ่งเลย
อ๋อน้ำไหลผ่านเยอะก็จะไม่ค่อยมี
มันก็ ขึ้นไหม พวกนี้บ่ซอบน้ำไล่บันไดเด้
อ๋อ ต้องส่วนมากจะอยู่ไกลฝั่งอะเนาะ
ได้บ่ได้ น้ำลึกบ่มีกัน ยังไม่ได้ไปตรงนั้นเท่าตรงหน้ามันที่ต้น
นะครับ ลึก ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันก็ สักโลนึงก็น่าจะได้นะฮะ ก็ยังมีให้เก็บอีก
มีมันก็ขึ้นมา
เยอะเหมือนกันครับ
เก็บไว้น้ำมันเลิกเนี่ย
ก็เอาไปยำครับใส่น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า
ต้มน้ำปลา
ต้
ต้มน้ำปลา
มสุกครับเป็นน้ำปลาร้าต้มสุก ก็ซอยเครื่องใส่ครับก็ เป็นเมนูที่อร่อยดีครับ ภาษาที่ชาวบ้านเรียกกันก็คือเทาครับ ก็จริงๆแล้วก็คือเป็นพืช ตระกูลสาหร่ายครับก็เป็นสาหร่ายน้ำจืดครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ